อ่ะถามนิดนึง
ได้ครับพี่แบบ
ว้าย
คือเราชอบทำขนมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรหรอ
จริงๆก็แค่ชอบกินตอนแรกๆนะครับเมื่อประมาณ6 ปีที่แล้วแค่ชอบกิน
เออ
แล้วมันก็เหมือนแบบเราก็เล่นละครทำนู่นทำนี่ใช่ไหมร้องเพลงอะไรเงี้ยสุดท้ายก็รู้สึกว่าแบบ อยากทำงานที่มันเป็นงาน จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือตอนนั้นเราเบื่อวงการหรือเปล่าหรือว่ายัง
เป็น อืม
มันก็ไม่เชิงเบื่อนะพี่อันแต่เราแบบพลังเราเยอะแล้วเราอยากทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกัน
ไงนะ
ทำหลายอย่างก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องทิ้งวงการแล้วก็แบบไปทุ่มเทให้ขนมอย่างเดียวเลยทำคู่กันไม่ได้หรอ
มันก็ทำได้ <laughs> พี่อ้วนแต่ว่าแรกๆก็เหมือนแบบอ่ะก็ยังรับละครแล้วก็ไปเรียนวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับสุดท้ายก็เหมือนแบบ ไม่ไหวแล้วเพราะมันต้องเรียนแบบเต็มอย่างเต็งเรียนที่เลอกระดองเบลอใช่ไหมครับมันเป็นของฝรั่งเศสใช่ไหมครับมันก็ต้องเรียนประมาณถ้าเป็นขนมเฉยๆอะครับก็ประมาณ3เทอมปีนิด
โอ
โอ
เดี๋ยว้นะ
้
ๆใช่
แล้ว3 เทอมปีนิดๆเนี่ยเรียนสัปดาห์ละกี่วันวันละกี่ชั่วโมงอะ
5 ถึง 6 วัน
โอ้โห
ต่อสัปดาห์เหรอ
ใช่พี่
มันก็ไม่มีเวลามาทำอย่างอื่นแล้วอ่ะ
มันไม่มีเวลาแล้วใช่
แล้วมันเรียนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะ
8 โมงครับถึงประมาณทุ่มหนึ่ง
โอ้โหห้นักมากอะหนักกว่าตอนเรียน
โอ ย ไม่หรอก
แต่มันก็แล้วแต่วันเทอมแรกเราก็จะเรียน
ปริญญาตรีอีกอะ
basic ใช่ป่ะมันก็จะเรียนขนมง่ายๆแบบ
อืม ค่ะ
ง่ายๆอ่ะคุกกี้บราว
อืม
บราวนี่
นี่
อ่า
ขนมที่มันเป็นขนมฝรั่งเศสง่ายๆอะครับที่มันเป็นขนมชิ้นอะไรเงี้ย
อืม
พอมันเริ่มเข้าเทอมกลางเราก็จะเริ่มเข้าพวกแบบว่าเริ่มมาเป็นทาร์ตราสเบอร์รี่ทาร์ต
ไปสิไปสิ
อืม
อร่อยนะแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมันมีอะไรให้ทำเยอะขนมพอมันเรียนรู้จริงๆมันก็เริ่มแบบอ่ะสนุกแล้วก็เริ่มเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถามตรงๆเลยนะเสียดายไหมนะตอนนั้นที่ต้องทิ้งงานในวงการ
โอ้
ก็มีคิดบ้างว่าแบบ ก็เสียรายได้ไปเยอะเลยในความรู้สึกเราคือการทำงานในวงการในความรู้สึกเต็งคือมันก็แบบมันก็เป็นเหมือนความฝันแรกๆตอนเด็กๆอะไรเงี้ยโอ้อยากเป็นนักร้องแล้วก็ได้เป็น
เออ
อืม
แล้วได้ทำแล้วอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้ก็รู้สึกว่าแบบก็อยากทำฝันอื่นๆต่อพี่อ่านมันชีวิตมันต้องสนุกสิมันต้องทำหลายๆอย่างอะไรอย่าง
อืม
โอ
เงี้ย้
ก็เลยมาทางนี้เลย
อ๋อ ก็เลยเรียนจริงจัง
ตัดทางนู้นขาดไปเลยใช่ไหมทางบันเทิง
สุดท้ายก็เลยตัดก็คือไม่รับละครแล้วไม่รับ
แม้แต่จำได้ว่ามีช่วงหนึ่งอ่ะเราอาจจะไม่เห็นหน้าเขาที่เมืองไทยนะแต่เขาไปโด่งดังอยู่ที่ประเทศจีนนะจ๊ะเขาไปอยู่
ประเทศจีน
อ๋อ
ประเทศจีนไปเล่นซีรีส์จีนเลย
เป็นแบบเล่นเป็นซีรีส์อะไรอย่างนี้เลยเหรอคะอืม
ใช่ครับจริงจังพอ
เล่าไปนะกินด้วยแล้วไม่ไหวแล้วจริง
ได้ <laughs> คุกกี้ก็ได้
อันนี้
เออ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 
จ้วงเลยครับ
หนูตัดช่วงเลยนะ
ใช่ครับ
ไปแล้ว
อ่ะเล่าต่อหน่อย
ซานี้เสียดายอะมันสวยมากอะ
เออ
ก็พี่เขาหนูบอกพี่แล้วว่าให้เอามีดมาไม่มีใครเอามีดมา
เดี๋ยวนะก่อนจะไปต่ออันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ strawberry shortcake ครับ
อ๋อเหรอ
อุ้ย
ใช่
คำว่า strawberry shortcake คืออะไร
คือจริงๆ strawberry shortcake จริงๆอ่ะมันก็คือมันเป็น
มาฉันช่วยเธอ
culture ของการทานขนมเหมือนของคนญี่ปุ่นที่มันจะทานง่ายๆนุ่มๆฟูๆหน่อยอะไรประมาณนี้ครับเหมือนขนม
เอาพี่ แม่เอ
เค้กที่มั้นทานง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทานกับผลไม้รสเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ย ละมุน อย่างนี้สิ่งที่หนูงงมากก็คือ พี่แตงไปเรียนจริงจัง
ครับ
ใช้เวลา5 วันเนี่ย ฉันจะอยู่กับตรงนี้แต่สุดท้ายพอออกมาปุ๊บไม่เปิดร้าน
ใช่ ไม่เปิดร้านเอาตรงๆคือเราก็ไม่ได้มีเงินทุนเยอะมากๆขนาดเราอยากเปิดร้านอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นก็แบบหาเวว่าจะไปทางไหนดีก็เลยยื่นเรื่องฝึกงานไปอยู่ที่อเมริกาครับก็ไปอยู่ก็เลยไปฝึกงานที่อเมริกา
ฝึกงานเกี่ยวกับเรื่องขนมตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไปเรียนต่อที่อเมริกาเพิ่มเติมหรือเปล่า
ก็เรียนด้วย
คือที่เรียนนะปีกว่านะยังไม่พอใช่ไหมต้องไปเรียนเพิ่มเติมตลอด
สนุกอ่ะ
มันจะไม่จบไม่สิ้นกันเหรอ
สนุกใช่ไหม
สนุกครับจริงๆนะเต็งรู้สึกว่าจริงๆขนมมาแต่ละประเทศเราก็มี culture การกินไม่เหมือนกัน
อืม
รสชาติของคนที่ชอบก็ไม่เหมือนกัน
อ่า
เช่น
คนญี่ปุ่นก็จะชอบอะไรนุ่มๆเบาๆ soft ๆแบบนี้
ใช่อย่างเช่นอันนี้เป็นต้น
ใช่
มันเป็นเค้กญี่ปุ่นจริงๆนะ
เนอะ
ใช่
หน้าตามันก็เป็นญี่ปุ่น
ใช่
ใช่อะอย่างอันนี้จริงๆมันราสเบอร์รี่ทาร์ตมันก็จะเป็นแบบฝรั่งเศสแท้ๆมันก็จะเป็น feel แบบเนี้ยฮะ
ค่ะ
หวานๆหน่อยคือต้องกินกับพวกกาแฟหรือชาหรืออะไรแบบเนี้ย
อ่ะย้อนกลับมาที่ซันนี่เขาถามบอกว่า
ได้ครับ
ไม่เปิดร้าน
อืม
ไม่เปิดร้านเพราะว่ายังไม่คิดว่าตัวเองพร้อมที่จะทำธุรกิจนะครับเพราะว่าเป็นคนศิลปะมากคือคนชอบทำขนมแต่ว่าไม่รู้ว่าการทำธุรกิจมันทำยังไง
โอ้ยังไง
ที่ต้มยำอมรินทร์